ท่านผู้ชมคะวันนี้เรามาไขข้อข้องใจนะคะ เรื่องของกลูต้าไทโอนค่ะสาวๆหนุ่มๆหลายคนบอกว่าอยากจะขาวมีหลากหลายวิธีกลูต้าไทโอนที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ปลอดภัยจริงหรือไม่จริงทำยังไงดีไขข้อข้องใจกันค่ะ
จะได้ไขข้อข้องใจนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนะครับในตามเว็บไซต์การบอกต่อโอ้โหโฆษณาชวนเชื่อเยอะแยะมากเลยทีเดียว และโดยส่วนมากแนวโน้มชักนำไปในทางที่ผิดด้วยนะครับ มาคุยกับคุณหมอครับแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ครับสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณหมอคะงี้ต้องเริ่มต้นค่ะจากคำว่ากลูต้าไทโอนก่อนมันคืออะไรคะ
ค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยกลูต้าไทโอนเป็น natural antioxidant นะคะ
ค่ะ
เขาไม่ใช่สารสังเคราะห์ทางเคมีอย่างที่หลายๆ คนคิดกันนะคะ
ครับผม
หมายถึงว่าในร่างกายเราเนี่ยทุกๆ เซลล์เนี่ยมีกลูต้าไทโอนนะคะ
ค่ะ มีอยู่แล้วในร่างกายอ๋อ
มีอยู่แล้วร่างกายเราเนี่ยสร้างเองได้และตามอาหารก็มีด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับ
อาหารที่เราทานเนี่ยเป็นไข่เป็นนม เป็นผักผลไม้บรอกโคลีผักโขมเนี่ยมีทั้งนั้นนะคะ แล้วจริงๆเนี่ยเขามีหน้าที่สำคัญอยู่
ค่ะ
3 อย่างค่ะอย่างแรกเนี่ยก็คือเขาเป็น
ครับผม
ต้องเรียกว่าเป็น antioxidant นะคะสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ป้องกันความเสื่อม
อืม ค่ะ
แล้วก็มีอยู่ในทุกแห่งของร่างกาย โดยเฉพาะในสมองด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรียกว่าช่วยเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันหรือ immune และ
อืม
อืม
อันดับที่ 3 ก็คือ detoxification คือทำลายสารพิษ
ค่ะ
หรือว่าอะไรที่จะทำอันตรายต่อตับนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยตับที่อาจจะถูก
อืม
แอลกอฮอล์หรือว่าทานพาราเซตามอลเยอะๆ
ค่ะ
หรือสารพิษเยอะๆ
มันไปทำลายตับตรงนั้น
ใช่ค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยนะคะเริ่มต้นเนี่ยกลูต้าไทโอนเนี่ยเขาไม่ได้เอามาทำให้ขาวค่ะ
อ๋อแล้ว
อืม
นะคะเขาใช้ในวงการแพทย์และที่ใช้
ค่ะ
ครับ
แต่แรกเนี่ยก็คือรักษาคนไข้ที่เป็นพาร์กินสันเคยเห็นไหมคะ
อืม
อืม
ผู้ใหญ่ที่จะมือสั่นๆ
มือสั่นๆ
ครับผม
สั่นๆนะคะซึ่งเขาก็พบว่าคนไข้พาร์กินสันเนี่ยระดับของกลูต้าไทโอนในสมองเนี่ยต่ำมาก
นะคะ อืม
นะคะแล้วก็อาจจะเอามาช่วยดูเรื่องคนไข้ที่มีกล้ามเนื้อหัวใจตีบ
ครับ
ค่ะ
กล้ามเนื้อหัวใจตายค่ะขอโทษค่ะเพราะว่าระดับของกลูต้าไทโอนก็ต่ำด้วย
ค่ะ
แพทย์ก็เลยเอามาฉีดเพื่อรักษา
อืม รักษาโรคที่เป็น
แต่ทีนี้ผลพลอยได้เนี่ยเอ๊ะฉีดไปคนไข้ทำไมขาวขึ้น
อืม
เขาก็เลยมาทำการศึกษาเจาะลึกลงไปอีก
อืม
แล้ว
ครับ
ค่ะ
พบว่าอ๋อหน้าที่ของเขาอีกอันนึงก็คือว่าเขามีหน้าที่ต่อต้านเอนไซม์ไทโรซิเนสที่ทำให้เกิดเม็ดสี เม็ดสีที่
อ๋อ
อืม
ทำให้พวกเรามีผิวสีเนี่ยมันจะมีอยู่2ชนิดนะคะ
ค่ะ
ครับ
อย่างหนึ่งคือเป็นสีน้ำตาลดำนะคะ ก็เรียกว่า จะทำให้คนในผิวเข้ม อีกอันนึงก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนปนสีชมพูชมพู
อ่า
ครับ
ก็ทำให้อย่างที่เกาหลีเกาหลีหน่อยอะไร
อ่
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะทีนี้ตัวกลูต้าไทโอนเนี่ยจะไปยับยั้งการสร้างไอ้เซลล์เม็ดสีที่เป็นน้ำตาลดำ
า สีคล้ำๆแบบนั้น
พอทานไปไอ้ตัวน้ำตาลดำมันสร้างน้อยลงไอ้ตัวสีชมพูอ่อนๆกับสีน้ำตาลอ่อนมันก็มากขึ้น ผลก็คือคนไข้ก็จะขาวแล้วก็ผ่องขึ้น
สีผิวดูขาวอืม
ทีนี้เนี่ยการใช้กลูต้าไทโอนพอมาทำให้ขาวเนี่ยมันก็เกิดวิธีการ
ค่ะ
ครับ
นะคะ เอามากินเอามาทานะคะ ทีนี้
เอามาฉีด
การเอามาฉีด ทีนี้การฉีดเนี่ยก็เป็นการฉีดที่ตอนนี้ต้องยอมรับว่าอันตรายมาก
อ๋อ ค่ะ
ครับ
นะคะถามว่าทำไมถึงอันตราย เพราะว่าเขาฉีดเข้าเส้นค่ะ
ครับ
เส้นเลือดเนี่ยเหรอคะ
เส้นเลือดเพราะถ้าฉีดเข้ากล้ามมันปวดค่ะนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ฉีดกันแล้วมีข่าวกันเนี่ยคือฉีดเข้าเส้นเลยนี่การฉีดยาเข้าเส้นเนี่ยไม่ว่ายาอะไรอะคุณเอิร์ธนะคะ
อืม
มันไม่ควรจะฉีดในสถานที่ที่ไม่ปลอดภัย
อ่า
แล้วก็ไม่ควรจะฉีดโดยบุคลากรที่ไม่ได้มีความรู้หรือผู้เชี่ยวชาญเพียง
อืม
อืมเพราะนี่เขาฉีดกันในรถ
พอ ใช่ค่ะ เพราะว่าคนเราอาจจะแพ้ได้อาจจะแพ้ตัวกลูต้าไทโอนเอง
ครับ
หรืออาจจะแพ้ สารที่เป็นต้องเรียกว่าสารวัตถุกันเสียอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
นี่ถ้าเผื่อแพ้มากๆแล้วเวลาฉีดมันเหมือน booster boost เข้าไปในเลือดเรา
ตรงเลย
เปรี้ยงเลยไปทั่วเลยถ้าเกิดแพ้นี่มันจะแพ้แบบ
โอ้โห
anaphylactic shock คือช็อกเลยได้
คือ
โอ้โห
แล้วก็คือช่วยไม่ทันแล้วถ้าไปอยู่ตามคอนโดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ช็อก คือเสียชีวิตได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะที่มันมีรายงานค่ะว่าเคยมีคนช็อกแบบนี้ในต่างประเทศมีรายงานว่าฉีดเข้าไปแล้วไตวายทีนี้
อืม
อย.ไทยเนี่ยท่านก็เป็นกังวลซึ่งพี่เห็นด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับผม
เห็นด้วยว่าเราไม่ควรปล่อยให้ประชาชนหรือคนที่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ย
อืม อืม
ไปฉีดสุ่มสี่สุ่มห้าหนึ่ง control dose ก็ไม่ได้จะใส่มากใส่
ค่ะ
อือหือ
น้อยอะไรก็ไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ต้องเรียกว่าเป็นความเสี่ยงที่ไม่สามารถจะช่วยแก้ปัญหาได้ทันท่วงที
อืม
คือถ้าสมมติว่าไปตามสถานพยาบาลอะไรเงี้ยคือจริงๆ
นะคะ
ค่ะ
แล้วตรงนั้นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าจริงๆวันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยคือเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนั้นคุณเชื่อใจได้แค่ไหนว่าสิ่งที่
ค่ะ
อืม
เขามาฉีดให้คุณน่ะมันเป็นของจริงของปลอมบางทีอาจจะไม่ใช่ Gluta ด้วยซ้ำไปอันนั้นเป็นหนึ่งอัน
ของเออใช่
คือ
อันที่สองก็คืออย่างที่คุณหมอบอก
จริงนะคะคิดว่าเขาฉีด Gluta ค่ะเพราะว่าเขาอยากจะให้ขาวแต่ว่าวัตถุดิบหรือว่าซอสของ
อือฮะ
Gluta นี่มันก็มีหลายแห่งถ้าสมมติว่า Gluta ที่เป็นรับประทานเนี่ยนะคะจะปลอดภัยกว่า
อืม
ยกตัวอย่างว่าถ้าผู้ผลิตกลูต้าไทโอนที่อยู่ในฟอร์มรับประทานเนี่ย
ค่ะ
ตอนจะขอจดทะเบียนอย.เนี่ยเขาจะต้องดูตั้งแต่แหล่งวัตถุดิบว่าวัตถุดิบ
ครับ
อืม
เนี่ยมีรายงานการใช้ที่ปลอดภัยไหมไม่เป็น
อือหือ
ค่ะ
อันตรายหรือเปล่าแต่ว่ากลูต้าที่เอามาฉีดเราก็ไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหนฉีด
อืม
อืม
มากน้อยแค่ไหนความสะอาดในการฉีดหรือสารปนเปื้อนมีน้อยมากน้อยแค่ไหนนะคะ
อืม ค่ะ
บรรยากาศรอบข้างสุขอนามัยอะไรพวกนี้เกี่ยวหมดเลย
เออความสะอาดด้วยแหละเออ
ต้องเรียกว่าเป็นความเสี่ยงที่ไม่คุ้มค่าอะไรเลยทั้งสิ้นนะคะ
อืม
อืม
ฟอร์มรับประทานเนี่ยจะเป็นฟอร์มที่อย.ไทยอนุญาตนะคะแต่
ค่ะ
อือหือ
ว่าก็ต้องอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมคือแต่ละโดสเนี่ยต้องไม่เกิน250มิลลิกรัม
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ทานต้องเรียกว่า
ผม
จริงๆแล้วนี่ก็คือไม่ใช่ว่าทานมากๆวันละหลายๆพันมิลลิกรัมมันก็อันตรายได้นะคะ
มันก็จะมี
อืม
ในการทานที่เหมาะสมก็คือน่าจะวันหนึ่งไม่เกิน500มิลลิกรัมอะไรแบบนั้นนะคะแล้วแบ่งคือต่อหนึ่งครั้งนี่ไม่ควรเกิน250
จำกัดปริมาณ อืม ค่ะ
250ทานน้อยไปมันก็อาจจะไม่ได้ผลทานมากไปมันก็จะ
แล้วทานต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆระยะยาวมีผลยังไงไหมครับ
ถ้าเป็นฟอร์มรับประทานยังไม่มีรายงานว่ามีอันตรายนะคะและในเรื่องของความขาวนี่ก็ดีใจนะคะเพิ่งเห็นงานวิจัยของทางคณะแพทยศาสตร์จุฬานะคะอาจารย์จุฬาทำงานวิจัยโดยใช้นิสิตแพทย์60
ครับผม
คน
ค่ะ
นะคะใช้นิสิตแพทย์เป็นอาสาสมัครค่ะ
อ๋อ
ครับ
นะคะแล้วก็ให้รับประทานกลูต้าไทโอนเนี่ยเช้า 250 มิลลิกรัมเย็น 250 มิลลิกรัมคือวันละ 500
ค่ะ
ทานต่อเนื่องไปประมาณ 4 อาทิตย์ก็เพราะว่ามีผิวสีขาวขึ้นจากการวัดด้วยเครื่องวัดตรวจค่าสีผิวนะคะและ
อ๋อ
อืม
สีผิวที่ขาวขึ้นก็เป็นช่วงที่โดนแดดอะไรอย่างที่
ค่ะ
อืม
หน้าที่แขนค่ะ
อืม
ก็คือในแง่ของวิทยาศาสตร์เขาทดลองชัดเจน
ทดลอง
ใช่ค่ะ
ว่ามันเห็นผลแน่
ค่ะ
ค่ะ
นอน
ใช่
แต่ฉะนั้นเวลาเราเลือกเราก็ควรเลือกอะไรที่มันปลอดภัยกับตัวเราศึกษาข้อมูลก่อน
ใช่ค่ะก็ควรจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีอย.
ค่ะ
นะคะ
ครับผม
แล้วหลายคนสงสัยค่ะว่าพวกนี้บางคนเขาบอกว่าฉันผิวคล้ำทานไปแล้วจะกลับมาคล้ำใหม่ไหม
อันนี้ยังไม่มีงานวิจัยนะคะว่าทานไปแล้วขาวแล้วหยุดกี่อาทิตย์มันถึงจะคล้ำต้องเรียกว่ายังไม่มีงานวิจัยที่จะยืนยันแต่ถามว่าถ้าหยุดไปนานๆก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ว่าจะกลับมาเป็นสีเดิมมันคล้ายๆกับว่าถ้าฝนตกเรากางร่มใช่ไหมคะ
Color อืม ค่ะ
อือฮึ
เราก็ไม่เปียกถ้าเราเอาร่มออกแล้วไปตากฝนมันก็อาจจะเปียกอีกอะไรอย่างเงี้ยประมาณ
อ๋อ อืม
หรือจริงๆก็คือเห็นชัดเลยเนี่ยผมขาวๆเงี้ยไปเจอแดดมันก็ต้องคล้ำอ่ะพอกลับมาอยู่ในที่ร่มสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็ขาว
นี้นะคะ ใช่ค่ะ สักพัก อันนี้มันคือกลับสู่ผิวเดิมของเราจริงๆ
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าคนที่ทานรับประทานกลูต้าไทโอนอย่างปลอดภัยเนี่ยนะคะมันก็จะไม่ใช่ว่าจากดำปีคล้ำมากมาเป็นขาวจั๊วะ
อ้อ ค่ะ
แต่มันอาจจะขึ้นมาได้ประมาณสัก2เลเวลนะคะแต่ว่าคือมันจะสว่างขึ้นด้วยการที่เม็ดสีชนิดดำเนี่ยมันน้อยลงแต่เม็ดสีชนิดน้ำตาลอ่อนอมชมพูมันมากขึ้น
อืม
ผิวใสว่าอย่างนั้น
ก็คือดูผิวใสแล้วก็ดูผ่องขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ
ครับผมนะครับวันนี้ก็เรียกว่าเป็นการให้ข้อมูลที่ถูกต้องครับเพราะว่าด้วยณปัจจุบันนะครับตามข่าวคราวแล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งมีอีกหนึ่งครั้งอันนี้ไป
โอ้ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตามจับกันที่สถานที่จอดรถกลางห้างเลยหลังจากที่บุกเข้าไปที่คอนโดแบบน่ากลัวมากเลยทีเดียวคุณหมอก็
น่ากลัวมากค่ะ
ค่ะ
เลยบอกว่าเป็นห่วงอยากจะเอาเรื่องนี้มาฝากนอกจากที่คือคุณผู้ชมดูแล้วควรจะบอกต่อคนใกล้ชิด
อืม ค่ะ
ลูกๆหลานๆคือบางทีมันเป็นรู้เท่า
หรือบาง
คือ
ไม่ถึงการ
คนก็บอก
คิดว่า
ใช่ไหมครับ
ใจร้อนอยากขาวเร็วเขาฉีดเลย
ชีวิตของเรามีค่านะคะเราไม่ควรที่จะไปเสี่ยงกับสิ่งเหล่านั้นแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยกลูต้าไทโอนฉีดต้องอยู่ในที่ที่มีข้อบ่งชี้และอยู่ในมือของผู้เชี่ยวชาญที่จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยดูแลเราแม้แต่ในคลินิกของคุณหมอแท้ๆเนี่ยเรายังไม่อยากฉีดยาเข้าเส้นเลยนะคะคลินิก
อืม
อืม
ยาอื่นๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นคนไข้เราช่วยไม่ทันแต่ถ้าอยู่ในโรงพยาบาลมีต้องเรียกว่ามีวิสัญญีแพทย์มีการช่วยเหลือที่ทันท่วงทีเนี่ยเราถึงจะฉีดยาเข้าเส้น
ค่ะ คืออุปกรณ์เครื่องมือเขาก็ต้องพร้อมแล้ว
ยาเข้าเส้นไม่ว่าอะไรเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงว่ามันเร็วค่ะถ้าแพ้ก็เป็นแพ้เร็ว
ทันทีอือฮึ
มันเข้าไปเยอะและเร็วค่ะ
ค่ะ
อืมส่งตรงถึงหัวใจถึงอะไรอย่างเงี้ยแบบไตวายได้เลย
ก็ดูแลตัวเองดีกว่านะคะแล้วก็ดูแลอย่างเหมาะสมแล้วก็เลือกรับประทานในสิ่งที่มีผลิตภัณฑ์ที่มีอย.รับรองนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
ในปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็ผลที่เราได้รับเนี่ยหนึ่งเราจะปลอดภัยแล้วก็ได้รับในสิ่งที่ดีด้วย
ใช่ สุขภาพก็ดีไปด้วยอย่างที่เรา
ใช่ค่ะ
อันนั้นสำคัญที่สุดเลย
ต้องการ
ใช่ค่ะ
ครับเพราะว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยตัวเราเลือกเองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเรานะครับวันนี้ขอบพระคุณครับคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
หมอครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราเองนะคะก่อนจะทำอะไรหาข้อมูลที่ดีก่อนนะคะตอนนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาสุขภาพดีกันต่อค่ะ